แม่กลับมาถึงบ้านก็หิวเลยค่ะ ได้เวลางัดของในตู้เย็นออกมาทำกับข้าวแล้ว เป็ดอบเหมือนเดิมค่ะ มีเป็ดอบแล้วก็ต้องมีส้มตำนะคะ กลับมาบ้านนี้ต้องได้กินส้มตำ แม่อบเป็ดทิ้งไว้ แล้วก็มาจัดการอาหารอย่างอื่นต่อเลย เตรียมผักเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมเมนูตำส้มตำของเราเลย จัดเตรียมเรียบร้อยทุกอย่าง เริ่มได้ค่ะ เอ๊ะ แต่ลืม วันนี้จะทำลาบด้วย เอาผักมาหั่นก่อน หั่นมะนาวด้วย ลืมซื้อหอมแดงมาจ้า โอเค โอเค ทำไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปซื้อ เพราะว่าในหมู่บ้านเรามีร้านค้า มีขายอาหารสด ขายอาหารแห้ง แล้วก็มีกับข้าวหลายอย่างมาก แต่หลักๆ ถ้าแม่มาบ้านนี้แม่ต้องทำเอง แม่จัดการกับไก่ก่อนเลยค่ะ วันนี้จะทำลาบไก่ แม่ก็จัดการไก่ให้สุกก่อนเลย แม่ก็เอาน้ำใส่หม้อ แล้วก็ปรุงไปนิดนึงนะคะ ใส่ผงปรุงรส แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว เพิ่มรสชาติให้ไก่ไปหน่อยนึง ก่อนที่แม่จะเอามาทำลาบนะคะ พอไก่สุกแม่ก็บีบมะนาวลงไปเลย ต่อด้วยพริกป่น ใส่แล้วใส่อีกนะคะพริกป่นเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าเผ็ดแล้ว แต่พอลองคนดู เฮ้ย สีมันดูไม่ค่อยน่าเผ็ด อยากได้เผ็ดๆนิดนึง แม่ก็เติมไป 2-3 รอบเลยนะคะพริกอะ ลาบต้องมีข้าวคั่วค่ะ ใส่ข้าวคั่วต่อไปเลย ไม่พออีกแล้วค่ะ ใส่แล้วใส่อีก ข้าวคั่วก็เหมือนกัน เทลงไปอีกจ้า ต่อด้วยน้ำปลาเลย นี่ น้ำปลาจะใส่ไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้น้ำเราปรุงรสไปแล้ว แม่ก็ชิมรสชาติแล้ว หอมแดงมีแล้ว ก็ปรุงเติมผักลงไปเลย เมนูนี้คือง่ายมาก แล้วก็รวดเร็วที่สุดเลย วันนี้ถึงจะไม่ได้ไปตลาด แต่ของในตู้เย็นเราก็มีเพียบเลย เพราะว่าเราซื้อมากักตุนไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว มาบ้านนี้ก็แวะร้านค้าซื้อนิดหน่อย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลาบไก่ กะจะทำแค่น้อยๆ ดูสิคะ เต็มจานเลย ลาบไก่ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ แวะมาดูเป็ดซะหน่อย เป็นไงบ้าง เฮ้ย สุกแล้ว ได้เวลาแล้ว คีบมาใส่จานเลยค่ะ ดูสิ มีแต่น่องใหญ่ๆ โอ้โห นี่แหละทีเด็ด ต่อจ้า ตำส้มตำ เมนูเป็นของคู่กันที่แม่ชอบ แม่ก็ใส่พริกแห้งตามเดิมนะคะ พริกแห้งกระเทียม แล้วก็เติมมะเขือเทศลงไป มะนาว รอบนี้ใส่มะนาวไปสองลูกเลย แม่อยากกินเปรี้ยวๆ ต่อด้วยผงชูรสจ้า ใส่น้ำตาลต่อไปเลย วันนี้ตำเยอะมาก เพราะว่าแม่อยากกินหลายวันแล้ว ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ แล้วก็เติมมะนาว เติมมะกอก ส้มตำของแม่ต้องรสเปรี้ยวนำ ตำๆ แล้วก็ชิมดูนะคะ แล้วก็ใส่ปูต่อเลย รสชาติได้ที่แล้ว ใส่เส้นมะละกอลงไปจ้า เมนูนี้ก็ง่ายๆทั้งนั้นเลย ดูสิคะ ปริมาณคือเยอะมาก แม่ก็ตำต่อเลยจ้า นี่น้ำปลาร้าปกติเวลาใส่แม่ชอบเอายี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้มาใส่รวมกันนะคะ รู้สึกว่ามันอร่อยดี มีกี่ยี่ห้อใส่ให้หมด นี่ก็อร่อยแล้ว ชิมรสชาติได้แล้ว ก็พอแล้วจ้า เทใส่จานเลย โอ้โห จานก็ใหญ่มากเลยนะคะวันนี้ มะละกอแม่ก็ซื้อไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ยังไม่เหี่ยวเลย นี่ แม่ก็มีเม็ดกระถินด้วย พี่เปิ้ลเอามาให้นะคะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว นี่ยังสดดีอยู่เลย เพราะว่ามันอยู่ในฝักของมันอยู่นะคะ เพิ่งแกะออกมา เมนูเสร็จไปสามอย่างแล้ว แล้วก็มีต้มหัวปลาแซลมอนนะคะ ซื้อมาเอามาอุ่น นี่ มื้อดึกเราเต็มโต๊ะอีกแล้วค่ะ ไปกินข้าวก่อนนะคะ